สวัสดีครับ ผมดอสนะจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับผม วันนี้เนี่ยเป็นรถที่ผมอยากจะพูดมากเลยนะ เล็งไว้ตั้งนานแล้วเมื่อกี้เนี่ยน้องผมเพิ่งเคลียร์ความสะอาดนิดๆหน่อยๆเสร็จนะครับทำไมถึงอยากพูดคันนี้เพราะราคาเนี่ยโคตรดีนะแล้วเป็นรถเนี่ยมือเดียวป้ายแดงนะผู้หญิงใช้แถมใช้เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ด้วยนะครับ แล้วก็สีเนี่ย เดิมๆแบบนี้เลยนะจากป้ายแดงสีไม่เคยแตะไม่เคยอะไรสักนิดเดียวสีแบบนี้เลย ไม่เชื่อคุณให้โรงงานหรือให้บริษัทตรวจรถมาตรวจได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพกัน ไฟหน้านะใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะ แล้วก็กระจังหน้าเงาวิ้งเลยนะครับ โลโก้อยู่ครบไฟหน้าอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน แล้วก็ไฟตัดหมอกนะ ด้านล่างเนี่ยใสกิ้งไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในเหมือนกันนะครับ ก็คือผมไม่ได้ขัดไม่ได้แตะอะไรสักนิดเดียวเขามาเอานิสสันโนตบอลเงินผมไปนะ ตอนนี้ผมเหลือสีดำกำลังรอผลอยู่ ผมก็เลยได้คันนี้มานะครับ เหตุผลเพราะว่าถ้าให้พูดลึกๆก็คือเขาขับเกียร์ธรรมดาไม่ค่อยคล่องก็เลยอยากจะมาเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้แล้วเอานี้มือเดียวป้ายแดงจริงๆ ไม่เชื่อมาขอดูสำเนาดูเล่มได้เลยล้อแม็กสเปคเดิมๆเลย แล้วก็ อันนี้ นะครับเป็นโครเมียม 2.2 เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะฮะ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยไม่มีเบียดไม่พอไม่มีแตกลายงานเลยครีมเห็นใช่ไหม นะ โอเคนะ แล้วก็ ฟิล์มติดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มืดมากด้วยนะ รถทรงดีท้ายไม่มีห้อย รถไม่ค่อยได้ไปบรรทุกเท่าไหร่ อารมณ์แบบว่าตอน Ford Ranger ออกมาเนี่ย เขาเนี่ยก็อยากจะมีรถกระบะบ้าง แต่ดันไม่ค่อยได้ใช้บรรทุกเท่าไหร่ แล้วตัวเองก็ยังขับไม่ค่อยคล่อง ขับไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ แล้วหลังๆ ก็เลยตัดสินใจว่าจะมาเอารถเล็กๆคันหนึ่งเพราะเขาย้ายมาอยู่ธารากรแล้วเพื่อมาเปิดร้านขายของนะครับ มาดูตรงนี้กันสวยมากนะ สวยมากสะอาดมากๆเลยนะ ด้านในเนี่ยเชสซีเนี่ยนะครับ แทบไม่ได้ลุยไม่อะไรเลยสักนิดเดียวนะครับ มาดูกันต่อเดี๋ยว ข้างหลังกัน ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะ แล้วก็กันชนท้ายนะครับ เงาวิ้งไม่มีเบียด ไม่มีชน ไม่มีกระทบอะไรเลย แล้วที่ผมชอบสุด อันนี้เนี่ยหลายคนชอบทำหายกัน ไม่รู้ทำไมหรือก็แกะออก XLT โลโก้ยังอยู่ นะ แล้วก็สติกเกอร์อันนี้เดิมจากโรงงานเลยยังอยู่นะครับ แล้วก็โลโก้ Ford ก็เหมือนกันนะ ยังอยู่ครบหมดเลย แล้วก็ไฟท้ายอีกด้านหนึ่งแดงก่ำใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในนะ ขอให้ดูแม็กไลเนอร์หน่อยนะครับ แม็กไลเนอร์เนี่ยรอยขีดข่วนไม่มีแล้วยังดำเมี่ยมอยู่นะ เพราะว่าเขา ไม่ได้ขนของไม่ได้ใช้งานผมพูดครั้งที่3แล้วไม่ได้ใช้งานเลยนะ อึ๊บ กริปมากเลยเห็นปะ ปิดเข้ามา กริปมาก มาดูนี่กัน จุดอาร์ค ต่างๆ จุดรอยต่างๆเดิมหมดเลยยังอยู่ครบหมดไม่เชื่อคุณมาดูเองก็ได้กับตาคุณเห็นไหมโคตรคุ้มเลยคันนี้แค่ 200,000 กว่าคุณได้รถ Ford Ranger ตัวสูงปี 2017 มือเดียวป้ายแดงครีมขอด้านนี้อีกด้านหนึ่ง นี่ โอ้โหเดิมหมดเลย เดิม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 หมดเลยไม่มีกระทบสีเนี่ยไม่ได้แตะอะไรเลย คุณคุ้มมากนะถ้าคุณได้คันนี้ไปช่วงนี้ผมโชคดีได้กระบะเจ๋งๆมาเยอะมากสติกเกอร์เดิม High Rider นะไม่ได้ซื้อจากตลาดมีนไม่ได้ซื้อจาก Shopee มาติดนะครับอันนี้ของเดิมเลย ทรงดีรถสวยสีไม่มีกระทบกระทั่งเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูภายในกัน แผงประตูนะรอยขีดข่วนไม่มี หนังไม่มีขาดนะ ผ้าไม่มีลอกไม่มีถลอกไม่มีกระชากออกมาแล้วใส่กาวไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้มีตำหนิตรงนี้นิดนึงนิดนึงเกิดจากเหงื่อใครของลูกค้านั่งนะ สวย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 มากนะครับ โอเค นี่กัน เบาะ ปีกไม่มีล้มไม่พอเนี่ย ดำเมี่ยมไม่มีคราบขี้เกลือไม่มีคราบเหงื่อใครเลยครีมเห็นไหมโอ้โหดูดิ สะอาดมากปีกไม่มีล้มแล้วจุดที่แตกหักง่ายที่สุดก็คือพลาสติกยังดูดีอยู่ แล้วก็ ตรงนี้รอยขีดข่วนโคตรง่ายเพื่อนผมเนี่ยขินแล้วแม่งเหยียบกันตั้งแต่สมัยมหาลัย อันนี้ไม่มีรอยสักนิดเดียวนะครับแล้วก็ด้านหลัง สะอาดมาก แล้วก็มาดูแคปหลังกันไม่ใช่แคป ประตูหลัง แผงประตูด้านตรงแคปกันรอยขีดข่วนไม่มีอันนี้คือ 100% เลยนะ สวยดูดีดูสะอาดมากๆนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วปกติผมจะได้ตัวธรรมดาอันนี้ไม่ใช่ตัวธรรมดานะครับมีแอร์แบ็กแล้วสังเกตดู ช่องแอร์เนี่ยเขาจะไม่มีพลาสติกดำไปอย่างเดียวเขาจะมีเล่นความเป็นโครเมียมนิดหน่อยมันเป็นตัวที่ท็อปขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะแล้วก็จอเดิมๆเดี๋ยวค่อยพาไปดูฝั่งนู้นแล้วกันนะก็ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วอึ๊บ อยากให้คุณได้ไป เพราะว่าผ่อนแค่ 5,300 นิดๆ ได้ถึง 84 งวดอะครับ เดี๋ยวดูภายในกัน เบาะไม่มีขาดปีกไม่มีล้ม ตรงนี้ไม่มีเยินเลยนะ ไม่มีรอยเสน่ห์ที่ผมบอก ปีกเปิก เนี่ย ไม่มีล้มเลย เบาะไม่มีขาดดำเมี่ยมไม่มีคราบขี้เกลือขาวๆ แล้วดูพวงมาลัย แทบจะให้ 100% multifunction ไม่พอเนี่ย รอยต่างๆไม่มีเลยนะครับ แล้วก็จอเดิมๆ จอเดิมๆที่ยังสภาพใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วอันนี้ก็คือเกียร์ธรรมดานะทุกคน แล้วก็ไมล์เนี่ยแค่แสนกว่าเท่านั้นเองนะครับ ประมาณ170,000เท่านั้นเองไมล์นะ แล้วก็มาดูไหนๆมาตรงนี้แผงประตูด้านแคปนะ สภาพดีมาก รอยขีดข่วนไม่มีเลยสักนิดเดียวลำโพงไม่มีแตก สติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดบ่งบอกว่ายางควรเติมเท่าไหร่ดี แล้วก็เลขตัวถัง อันนี้ของเดิมไม่ได้ซื้อจากทุกอย่าง 20 มาติด โอเคนะก็เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน ผมยังยืนยันว่าไม่เคยกลัวเลยสำหรับรถคันนี้สามารถให้ใครมาตรวจสอบหรือว่าให้ใครมาช่วยดูก็ได้นะ ผมดีใจมากถ้าคนที่ไม่เคยมีรถเลยในชีวิตนี้ได้คันนี้ไปเพื่อไปหากิน คุณแค่เปลี่ยนจากซื้อจากศูนย์ ฟอร์ดมาซื้อที่ดีพนรัตน์แค่นั้นเองเปลี่ยนที่รับรถเพราะทุกอย่างแม่งเหมือนกันหมดสำหรับคันนี้ โอเค ไหนๆก็มาเยอะแล้วขอตรงนี้หน่อย นี่ ไฟติดหมดเห็นไหม มีกระจกหมดแล้วสภาพภายในไม่มีแตกไม่มีเยินโคตรเอี่ยมเลยคันนี้นะครับ แล้วถ้าใครบอกว่าผมขอเอารถมา turn ได้ไหมไม่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเก๋งคลาสสิกกระบะได้หมดเลยนะโอเคมาดูสภาพกันห้องเครื่องเดิมๆฝาต้องไม่มีแบบนี้นะครับจะไม่มีฝาใหญ่ๆนะแล้วก็ดูนี่กันตรงนี้พลาสติกเดิมหมดเลยไม่ได้ลงน้ำยาดำๆเงาๆนะครับเดิมหมดเลยอันนี้ก็ของเดิมของเดิมนะ cover พลาสติก cover เดิมเดิมอันนี้ก็เดิมเหมือนกันนะครับแล้วก็มาดูจุด arc ต่างๆนะครับคมกริบเลยรูคมคมคมมากน็อตแม่งไม่มีขยับเลยนะครับแม้กระทั่งตรงนี้คุณยังต้องดูอ่ะเดี๋ยวนี้คือการพิสูจน์รถเนี่ยมันเยอะมากตอนนี้นะครับโอเคนะแจ่มมากนะคันนี้แล้วก็ขอให้ดูลึกๆหน่อยอย่างเช่นพวกโซนตรงนี้นะครับเดิมหมดเลยอันนี้เดิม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  ดูง่ายมากแต่ถ้าใครบอกขี้เกียจขอจ้างบริษัทได้ไหมแล้วแต่คุณนะครับ โอเคนะมาย้ำอีกทีคันนี้เครื่อง 2002 ดีเซลเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับก็ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องราคากันราคาเนี่ยอยู่ที่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง 200,000 กลางๆเท่านั้นเองผ่อนแค่ 5,300 ได้ถึง 84 งวดอะครับทุกคนแล้วจัดไฟแนนซ์ได้เต็มหรือใครบอกว่าผมขี้เกียจจะจ่ายค่าประกันก็บอกเราจะรวมค่าประกันไปในยอดผ่อนเลยนะมือเดียวป้ายแดงไม่แสนกว่าราคาแค่2กว่าเท่านั้นเอง ไม่เอาก็ไม่รู้จะพูดยังไงใครจำเป็นต้องเอารถกลับต่างจังหวัดกลับบ้านนอกของเราเนี่ย ตอนปีใหม่อ่ะรีบมาเอาเลยมา turn ก็ได้รีบมา turn เลยนะครับติดต่อมาเลยที่ LINE @dd34 อย่าลืมเติม at sign หรือ A วงกลมด้านหน้าด้วยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะแต่ถ้าใครอยากจะลองขับก็มาเลยที่รามคำแหง164ริมถนนใหญ่ติดกับปั๊มพีทีแม่งเลยนะ ก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้ประมาณนี้แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ย เรายังไม่อยากได้หรือว่าใครอยากได้แต่มันไม่จำเป็นคุณอาจจะขับแค่เดือนละครั้ง ต่อปี นะครับหรือว่าเอ้ยไม่ใช่สิถูกแล้วเดือนละครั้งต่อปีหรือว่า ขับแค่นิดหน่อยเนี่ย ผมอาจจะให้คุณเอาเงินไปลงทุนก่อนน่าจะดีกว่านะครับหรือว่าถ้าใครบอกว่าจำเป็นก็จัดมาเลยนะวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ